วันนี้เป้อยู่ที่แก่งคอยนะคะเผอิญว่าน้องเป้ไปงาน Big Mountain มาแล้วคราวเนี้ย ที่เขาใหญ่เนี่ยหาที่พักไม่ได้แล้วก็เลยหาที่พักที่ไกลออกมาหน่อยก็คืออยู่แถวแก่งคอยก็คือที่นี่มาเจอที่นี่ก็คือจองไว้แล้วก็คือจองจาก Agoda ชื่อรีสอร์ท Evie May นะคะก็คือห้าคนอ่ะบ้านเนี่ยพักได้ห้าคนก็ราคาห้องอ่ะ ห้าพันหนึ่งร้อย นิดๆนะคะจองจาก Agoda มาเนอะ ก็มาพักที่นี่ที่ให้ห้องก็จะมีเป็นห้องนอนอ่ะสองห้องนอนห้องน้ำในตัวของแต่ละห้องด้านนอกก็จะเป็นห้องห้องใหญ่ที่แบบว่านั่งโซฟาดูทีวีจอใหญ่กับกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ว่าบันเทิงกันไปแล้วก็ฝั่งด้านนอกก็จะเป็นซิงค์ของมีอ่างล้างล้างมือแบบสาแบบเตรียมอาหารอะไรประมาณนี้เตรียมอาหารนั่งทานเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คือห้องคือที่เนี่ยเนี่ยอยู่แถวแก่งคอยซึ่งคนที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เป้เห็นจะจะเขาจะกางเต็นท์กันเขาจะอยู่ประมาณแบบว่า กางเต็นท์ slow life สบายๆสำหรับคนที่อยากไม่อยากกางเต็นท์ก็มาพักพักได้แล้วกันนะคะก็เป็นเหมือนบ้านอะ สบายๆแล้วกันเนอะแล้วก็ อืมอ๋อลืมบอกไปว่าเจ้าของพี่ผู้หญิงเขาน่ารักอยู่นะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ย ต้องเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงนะคะพอดีมันเป้ไม่ได้ไม่ได้ดูเวลาว่าต้องเช็คเอาท์ สิบเอ็ดโมงก็ออกแทบไม่ทันเลยยังไงก็ถ้าใครว่ามาเที่ยวแก่งคอยหรือว่าหาที่พักอยากได้ที่พักแบบแนวสบายๆก็แวะมาทักมาถามไถ่ได้แล้วกันนะคะเพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีห้องบ้านพักใหญ่เดี๋ยวก็จะมีราคาห้องห้องที่มากันสองคนก็มีเยอะอยู่นะคะก็เห็นเพราะตอนนั้นไปตื่นเช้ามาคนมาพักเต็มเลยอาจจะเพราะเป็นเพราะ Big Mountain นะคะก็ยังไงวันนี้เป้ลาไปก่อนแล้วกันวันไหนมีอะไรมาอีกเป้ก็จะมาแนะนำกันใหม่นะคะก็แบ่งปันกันไปแบ่งปันกันมาแล้วกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ